สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ คลิปนี้หนุ่มเสกจะมาแลงเรื่องสรรพคุณของพริกไทยครับ ที่ช่วยในการแก้ไอขับเสมหะลดน้ำมูกครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาพริกไทยมาตำให้เนียนครับ เอามาตำให้เนียน แล้วก็เตรียมน้ำร้อนครับ เตรียมน้ำร้อน 1 แก้ว แล้วก็ใช้พริกไทยครับ เอาพริกไทยที่เราตำนี้เลยครับ ก็ 1 ช้อนโต๊ะเลยครับ 1 ช้อนโต๊ะ ชงในน้ำร้อนครับ ก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พามาใช้ในการแก้ไอขับเสมหะลดน้ำมูกครับ ก็คือน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งรวงนี้เลยครับ จัก 2 ช้อนโต๊ะครับ เอามาสัก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาชงผสมกันครับ เอามาชงผสมกันครับเพื่อนๆครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ชงตั้งไว้นะครับ ก็ชงตั้งไว้ 15 นาทีนะครับ ชงตั้งไว้ 15 นาที ก่อนเพื่อนๆปิดฝาแล้วครับ พอครบ 15 นาทีแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากรองครับ เอามากรอง เอาแต่น้ำนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ครับ ใช้กรองเอาแต่น้ำ ส่วนกากนะครับ ไม่ได้กินนะครับ พอกรองเสร็จนะครับ ก็กินทันทีนะครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวท่านเพื่อนๆแลนะครับว่า เราต้องมากรองก่อนนะครับ เพื่อเอาน้ำพริกไทยกับน้ำผึ้งครับ เอามากินแก้ไอ ขับเสมหะ ลดน้ำมูกครับ พอเรากรองเสร็จนะครับ ก็กินทันทีนะครับ กินตอนอุ่นๆนี่แหละครับ กินตอนอุ่นๆนี่แหละครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าสูตรนี้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ว่าเป็นไอแฮง ก็คลิปนี้ครับ เอามาฝากเพื่อนๆกันเลยครับ สมุนไพรแก้ไอขับเสมหะ ลดน้ำมูก ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมุนไพรที่เรามากินกันนะครับ ก็ควรศึกษาขนาดการกิน การจ่ายถูกต้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ